พี่แสบนี่ผมบอกเลยพี่แสบนี่นะคือเขาสุดยอดของเสียงแอดคาราบาวอยู่แล้ว
แอดคาราบาว
แต่ผมก็คงต้องคุยกับน้องอายหน่อย นะน้องอายทำอะไรที่ไหนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อายก็ไม่ต้องร้อง
ร้อง อยู่ที่ไหนนี่
ค่ะ ตอนนี้เป็นนักร้องค่ะอยู่ที่เป็นโฮสเทลแถวสยามค่ะ
เป็นนักร้อง เที่ยวกัน
แปลว่าคุณร้องเพลงสากลนะเด็ก
ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะร้องสากลจีนนะคะ
อีตังนี่ร้องจีนเลย
เป็นลิงแล้ว
จีน
จีนเหรอ
เพลงหนุ่มบาวสาวปานเนี่ยเป็นเพลงที่แบบเรื่อยๆไม่ยากนะ
เรื่อยๆฮะ
ถ้าพูดถึงยากไม่ยากนะ
เพราะฉะนั้น
อยากได้คะแนนความยากไหมคู่นี้
ทำไมฮะ
สับกันสิคะสับกันสิคะ
โอ้
โอ้ย
คุณคิดว่าเสียงของปานจะออกมาจากหน้าเขาได้เหรอครับ
มีความหวานแล้วก็ทะเลนนิด
หน้าก็มีความหวานอยู่
หน้าเขานะครับถ้าหวานนะครับออกแนวดูดกัญชาออกแนวดูดกัญชาแล้ว
ไวพจน์นะสิ
เดี๋ยวพี่ฟังเสียงเขาถ้าไม่ใช่แอดเอาตีนนะมาเหยียบหน้าไก่ได้เลยมาเหยียบหน้าไก่ได้เลย
เดี๋ยวคอยดู
ๆโดนเหยียบเนี่ยเดี๋ยวโดนเหยียบ ร้องเหมือนมาก
เสียงก็เหมือนเสียงก็เหมือนไม่เคยได้ยิน
โอเค เอาละครับ ยกครับ เอ50เลยฮะเนี่ย เอ น้องไอบอกใครเรียกกูมา
แต่วันนี้หนูชอบอายนะ
โอเค
ชอบนะไปตักชอบอะไรเงี้ยพลังเสียงหนูดีมากเลยอะไรเงี้ยแล้วร้องเพลงเก่งร้องเพลงเพราะด้วย
น้องไอธรรมดาแล้วร้องเพลงไทยสตริงของผู้หญิงคนไหนบ้างไหมครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบพี่ไดโนฟินแล้วก็พี่เจนนิเฟอร์คิม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิริพรไม่มี
มีอีกไหมมีอีกไหม
อ๋อของแม่ตั๊กก็ร้องที่ร้านประจำค่ะ ก่อนที่เธอจะไปเป็น
ขอแค่นี้ อะไรนะ
ก่อนที่เธอจะไปเป็นของคนอื่น
ร้องดีไป ร้องดีไป
ร้องดีไหม ต้องไงฮะ
ก่อนที่เธอจะไปเป็นของคนอื่น เขาร้องเหมือนเมาเมานิดนึง
ไอ้เขาร้องเฮ้ยเอาเต็มเต็มหน่อยทีเต็มเต็มหน่อยร้องเพลงพี่ตั้งหน่อยดิเสียงหนูอะ ฮะ
ได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักเขาจริงก่อนที่จะไปฉันนี่ซึ้งนี่ทราบอีกครั้งตอบมาฉันจะไปไม่ขวางทางใครไม่แค้นในใจจะคิดยังไงจะมีอะไรกับเขาหรือยัง
โอ้ฟังแล้วน่ามีอะไรมากด้วย
ฮะ
ร้องดีมาก
ร้องดีมากแล้วทั้งนี้นะ
ตำนานตรงนี้ไปได้แล้วตำนานตรงนี้ไปได้แล้วมีตัวตายตัวแทนมาแล้วแม่
หนูนะถ้าจะร้องให้เหมือนตั๊กสิริพรนะหนูต้องฉีดยาชาที่ลิ้น
ยังไง
ได้โปรด
เดี๋ยวรับยาใต้ลิ้น1 เม็ดค่ะ
มึงลองดิมึงลองดิเอามึงลอง
ชอบมาก เหมือนป๋าอมหัวในโปรตีนไม่ได้ผ่า
โอ้โห เขาอย่างนี้จริงเขาเสียง
ได้โปรดอ่ะตั๊กร้องสิ
อ่ะเดี๋ยว
มันร้องดีกว่าต้นฉบับอีกยังให้หนูร้องอีกเหรอ
ก็ต้นฉบับก็ต้องร้องเฮี้ยหน่อยสิต้องร้องเฮี้ยหน่อยสิ คนมันจะร้องดีกับต้นฉบับก็ร้องเป็นต้นฉบับเร็วเร็วเร็วร้องให้เด็กมันฟัง
แค่นี้หนูยังอายไม่พออีกเหรอ
ไม่อายไม่รู้จะอายอะไร
ไม่มีอะไรน่าอายกว่ากู เพราะฉะนั้นเฮ้ย2 อาทิตย์นี้เต็มที่เว้ย